จากสนามบินอินเดียนาสู่แอตแลนตาครับบาดนี้พอมาฮอดจั่งได้ปวดเหี่ยวกระดอกกระเดียดแล่นเข้าไปห้องน้ำ พอเข้าไปห้องน้ำจั่งได้จั่งพ้อหมีตัวหนึ่งครับยืนร้องยืนเต้นใส่เพลงอยู่บาดนี้ ว้ายห่ามึงเอ้ยแปลกๆหมอนี่ผมก็เลยถ่ายคลิปไว้ซั้นนี่นะผมก็ถ่ายคลิปไว้ บาดนี้ถ่ายไปถ่ายมา พอถ่ายแล้วแล้วผมก็สิย่างออกจากห้องน้ำไป คนทุกคนที่ออกจากห้องน้ำไปจะต้องมีการทักทายแกจั่งซี้เดะครับเฮ็ดแบบนี้ล่ะ พอฮอดคิวผมจั่งได้จั่งว่าติ๊บติ๊บติ๊บเพิ่นน่ะว่า เอ้าผมนึกว่ามันอยากได้คลิปที่ผมถ่ายผมก็เลยบอกว่า Where can I send clip to you? No, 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 no. Tip money money มันว่า How much? ผมว่าเจ้าจะได้หลายปานใดผมถามว่าจั่งซี้มันว่าขึ้นอยู่กับเจ้า depend on you มันว่า เอาไปเอามาก็เลยได้จกเงินให้มัน3เหรียญมื้อนั้นก็จั่งได้ออกจากห้องน้ำมา ตามกำหนดการของผมแล้วผมมีเวลาอยู่สนามบินแห่งนี้นะครับ45นาทีผมก็ย่างเลาะเบิ่งรูปนั้นรูปนี้ไปซะละบัดนี้ สุดท้ายก็ขึ้นเครื่องบินครับไปแคลิฟอร์เนีย ในเวลาต่อมาครับ พี่น้องครับในสนามบินแห่งนี้เนาะผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่ง เจ้าหน้าที่ทุกเกตทุกประตูที่เข้าเนี่ยนะครับ จะเป็นคนดำหมดนะฮะคนดำหมด ในสนามบินแห่งนี้สิมีเห็นคนดำประมาณ 40-50% นะครับ แล้วก็เห็นคนขาวคนดำย่างควงกันนี่ก็หลายขึ้นกว่าสนามหลายๆสนามมันเอาไป แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมขึ้นเครื่องบินจากสุวรรณภูมิไปสู่ญี่ปุ่นนะครับ ในสายการบิน Japan Airlines นั้น มีคนไทยอยู่ 3 คนครับเป็นแอร์โฮสเตสร่วมกับสาวๆญี่ปุ่นบนเครื่องนะครับ จากญี่ปุ่นไปอเมริกาก็คือกัน เขาก็สิตลอดแนวเลยพออเมริกามาผมก็เลยถามว่าไอ้หล่าพวกตัวเป็นสายการบินญี่ปุ่นมันมีหยังมีคนไทยอยู่พ่อใหญ่ถามแน่พะนะ คนสวยก็เลยตอบว่าแอร์คนไทยเนี่ย เป็นที่ต้องการของสายการบินต่างๆแล้วในเอเชียนี่ เพราะว่าคนไทยเป็นบุคคลที่น่าสนใจ เป็นคนงามแล้วก็เว้าม่วน มีมารยาทดี เขาอยากจ้างหลายอยู่ แต่เราบ่มีคนพะนะว่านะก็แม่นอยู่ดอกครับ เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่ผมเดินทางต่างๆนี่เวลาพนักพิงบ่ตรงบ่หยังนี่แต่คนไทยมาบอกกับเราก็สิบอกว่า โปรดกรุณาเอาขึ้นนะคะ แล้วเขาก็มาช่วยเอาขึ้นซั้นเดะบัดอีแหล่แห่งแอตแลนตาบัดนี้บ่เอาขึ้น เอาขึ้นเพิ่นว่า เอาขึ้น please เขาบ่ว่าเดะแต่เบิ่งหน้าตานี่แอร์เพิ่นนั่นหนาก็หนาแหล่ก็แหล่อีแหล่แอตแลนตาเอ้ยว่าซั้นดอกบ่ยังมีบ่ม่วนคักเนาะเอาขึ้น please ก็บ่ว่า หลังจากนั้นก็ฟังข้อปฏิบัติตนบนเครื่องบิน ด้วยการชมภาพยนตร์สั้นครับ แล้วก็บินสู่แคลิฟอร์เนียต่อไป เวลาไปรับกระเป๋าผมก็จำกระเป๋าเจ้าของบ่ค่อยได้ผมก็เลยเอาผ้าขาวม้าคาดเอวมันไว้เลย มันยังเห็นง่ายจำง่ายนั่นมาพอดี เอากระเป๋าแล้วครับบาดนี้ หลังจากเอากระเป๋าแล้วก็โทรหาหมู่ ชมสนามบินกันนะครับ โอ้ อันนี้เป็นของแปลกสำหรับผมนะครับนี่ พี่น้องเคยเห็นบ่ แล้วกระเป๋าฮ้างๆ ไหมฮะ มาเฮ็ดเรียงเป็นเสา เห็นบ่ ตระหง่านอยู่กลางเวทีอยู่หน้าหอประชุมเขา ได้กระเป๋าแล้วก็โทรหาหมู่ หมู่ก็ว่าเดี๋ยวสิมารับ ถ่าอยู่หั่นละ เพิ่นว่า ผมก็เลยมานอนเล่นถ่าอยู่นี่จักคราวหนึ่ง ก็งัวเงียขึ้นมาก็ อ้าว มันไปไสคือนั่นมาเสียลานบาดนี้ โอ้นเติบ ก็โทรมาบอกผมว่าออกมาทางนอกสนามบินนะ ลุกขึ้นได้ก็ไปถอนตัวทางนี้ ในวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2566 ครับ หลังจากเครื่องบินลงจอดสนามบินแคลิฟอร์เนีย เพื่อนสนิทของผมเอารถมารับเดินทางไปบ้านเขาครับ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับ หลังจากไปฮอดบ้านเขานะครับ ผมไปย่างเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเขา ก็คือสวนบ้านเฮานี่แหละครับ มีตั้งแต่ผักขาผักหนอก ต้นไผ่ แม้กระทั่งผักกะแยงครับ คือบ้านเฮานี่แหละ เอา ไปเบิ่งบ้านมันกันนะ แม่นบ่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาอยู่ 40 ปีแล้ว
85 แล้วเด้ ปี 85
ปี 85 โอ้
ปี 85
จนเป็นหลักเป็นแหล่ง จนเป็นมีลูกเต้าจักคนก็อยู่พี้
โอ้ หลายเด้
โอ้ย บรรดาลูกอีกหลายอยู่มา
ได้ครึ่งอันฟุตบอลพุ้นเนาะ
เออ
ทีมรวยมันน้ำใจเขาได้จ้ะ รวยเบิด สาธุเด้อ ให้รวยคักๆ นะพ่อเนาะ
ครับ อันผู้ใดมาเคยมาเยี่ยมเนี่ยกว่า พวกที่เคยมา
เขาเคยมาก็อาจารย์เป็นปีเมืองโคราช อยู่นำมนต์แคนแก่นคูน เป็นเครือข่ายสายนักร้องนี่แหละ
โอ้ สายนักร้อง
สายหมอลำ
เข้าทางแล้ว นี่ก็
เ
เลื่อนเอาจักหน่อย
สุดยอดเลยครับ บุญวาสนาหลายเด้อข่อยเด้อ มาฮอดอเมริกา
ฮอดบ้าน ฮอดหม่องอยู่หม่องเซาเด้อ เจ้าภาพ
สุขภาพแข็งแรงทุกคน
ทุกคนทางเมืองไทยบ่ต้องห่วงนะครับ ผมสบายดีครับ จงฝันให้ไกล แล้วมุ่งมั่นไปให้ถึง ผมถึงแล้วนะครับ